สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่สิบเอ็ดนะครับ เหมามาใหม่ล่าสุดนะครับหนึ่งชุดนะครับ ช่วงบ่ายนะครับก็ ลูกค้าโทรตามนะครับให้ไปเหมาของนะครับ หลากหลายรายการนะครับ ก็ไป สามสี่ บ้านนะครับก็ได้มาหนึ่งชุดนะครับ สวยๆเก่าๆนะครับผิวหิ่งๆบ้านๆนะครับพร้อมพระบูชาพระพุทธชินราชห้านิ้ว ฐานฉลุดินไทยนะครับถอดซุ้มยอดนิยมนะครับสวยมากนะครับหน้าใหญ่ๆนะครับ เป็นพระเก่าโบราณนะครับพระพุทธชินราช สองสี่แปดห้านะครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ ยุคชินราชอินโดจีนนะครับสวยมากๆนะครับหน้าตักห้านิ้วนะครับองค์ใหญ่นะครับ พร้อมกับพระเครื่องนะครับหลายรายการนะครับ อี พี ที่สิบเอ็ดพระบ้านยอดนิยมนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับติดต่อกันเข้ามานะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ตามนี้เลยนะครับ เช่นเดิมนะครับแอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับหรือ คิว อาร์ Code นะครับ มาใหม่ๆนะครับอีกหนึ่งชุดนะครับของเด็ดๆดีๆนะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับรายการแรกเป็นพระสมเด็จวัดเกศชโยนะครับ อดีต บ้านคุณลุงนะครับไฟไหม้นะครับพระน่าจะโดนไฟนะครับ แต่ ละลายไม่หมดนะครับแสดงอภินิหารนะครับเก่ามากๆนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชโยนะครับ เป็นพิมพ์ยอดนิยมนะครับเจ็ดชั้น ตามสภาพนะครับ พระโดนไฟไหม้นะครับบ้านโดนไฟไหม้ครับ ก็พระก็ยัง ชิ้นส่วนก็ยังอยู่ครบนะครับ เนื้อเก่ามากนะครับพระสมเด็จวัดเกศชโยครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับผิวจะมีรอยขรุขระนะครับ ผ่านการโดนความร้อนมาครับ เผื่อท่านใดอยากได้ไปใช้พุทธคุณนะครับไม่ควรพลาดนะครับพระสมเด็จวัดเกศชัยโยเจ็ดชั้น ผ่านประสบการณ์มานะครับ มาใหม่ๆนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับต่อไปเป็นองค์ที่สองนะครับพระสมเด็จเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ปกโพนะครับพระสมเด็จปกโพเก่า เป็นพิมพ์โบราณนะครับและสร้างน้อยหายากนะครับพระสมเด็จปกโพวัดระฆังครับ พิมพ์พิเศษนะครับ สวยและสมบูรณ์นะครับเนื้อเก่ามากๆและบางนะครับ องค์ที่สองของรายการนะครับพระสมเด็จปกโพวัดระฆัง เนื้อสวยเดิมนะครับ หายากนะครับไม่ค่อยเจอนะครับพระสมเด็จปกโพครับ บางสุดๆนะครับและเก่ามากๆนะครับพระสมเด็จยอดนิยมเนื้อสวยๆ องค์ที่สองนะครับ เหมามาใหม่ล่าสุดนะครับ อี พี ที่สิบเอ็ด พระบ้านยอดนิยมครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่สามนะครับของรายการนะครับบางขุนพรหมนะครับ พระสมเด็จเนื้อสวยเก่าสุดๆครับ พระสมเด็จบางขุนพรหม เป็นพระกุเก่าโบราณนะครับคราบกุไม่มีนะครับแต่พระสวยมากๆครับ พิมพ์เส้นได้นะครับ บางเก่าและสวยสมบูรณ์ครับ ด้านหลังก็สวยมากๆนะครับจะเห็นมวลสารเยอะนะครับ องค์ที่สามนะครับของในการพระสมเด็จครับ บางขุนพรหมเส้นได้ กุเก่านะครับ สวยมากๆนะครับพระมีน้ำหนักดีนะครับ ชื่นชอบและสนใจไม่ควรพลาดนะครับ หาเนื้อแบบนี้ยากมากนะครับเก่าๆสวยๆจัดๆครับ พระสมเด็จองค์ที่สี่ของรายการนะครับองค์นี้เนื้อเทานะครับ เก่ามากๆเช่นกันนะครับลำดับที่สี่ เนื้อแห้งจัดนะครับพระสมเด็จเนื้อเทาสวยสมบูรณ์ครับ เข้ามาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับเหมาบ้านๆนะครับ ล่าสุดเลยนะครับมีคราบความเก่า เกศทะลุซุ้มนะครับงดงามมากครับลำดับที่สี่ รายการพระสมเด็จครับ บางนะครับ มวลสารเยอะมากนะครับ ต่อไปก็เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับสองสี่เก้าเจ็ดพิมพ์ชะลูดครับองค์นี้เนื้อเก่าจัดสุดๆนะครับ เป็นพระยอดนิยม หลวงพ่อทวดเนื้อว่านกากยายักษ์นะครับสองสี่เก้าเจ็ด เนื้อสวยเก่าจัดนะครับมีไข่ขึ้นนะครับ ได้ธรรมชาติครับหลวงปู่ทวด เนื้อสวยๆแห้งๆบ้านๆนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ รูเสียบก็เก่าธรรมชาตินะครับ งดงามมากครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน สองสี่เก้าเจ็ดครับพิมพ์ชะลูด ไม่ผ่านการใช้นะครับ ของเด็ดๆสวยๆเก่าๆนะครับมาใหม่ๆนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ต่อไปก็เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับของเพิ่งเข้านะครับช่วงบ่าย เตารีดได้ธรรมชาติครับตรงกลางจะตอกเฉลิมพลนะครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ โค้ดคมชัดนะครับเป็นตัวตอกนะครับสมัยก่อนครับ แล้วก็โค้ดฉอชิง เตารีดใหญ่พิมพ์ A ปีศูนย์ห้านะครับ สภาพยังสวยเดิมครับ เนื้อออกนวะนะครับตรงนี้นะครับ เก่ามากๆนะครับ มีเข้ามารายการเดียวนะครับข้างบนก็จะมีโค้ดนะครับ มีแต่ด้านบนนะครับ โค้ดฉอชิงนะครับที่เหนือศีรษะนะครับ เนื้อแก่นวะต่อกันด้วยเหรียญเกจิชื่อดังภาคอีสานนะครับจังหวัดสมุทร จังหวัดนครราชสีมานะครับหลวงปู่สอนวัดเสริงสางครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญน้ำเต้านะครับท่านเป็นเกจิชื่อดังอีกท่านหนึ่งนะครับของเมืองโคราชครับ หลวงปู่สอนวัดเสริงสาง เกจิชื่อดังนะครับ เหรียญเนื้อทองแดง เป็นเหรียญน้ำเต้านะครับเนื้อทองแดงลมดำเก่า ด้านหน้าจะเขียนชัดเจนนะครับหลวงปู่สอน วัดเสริงสางครับ นครราชสีมา เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ลมดำเก่าสวยคมชัด ด้านหลังก็เป็นหลังยันนะครับ เกจิชื่อดังนะครับ โคราชนะครับเพื่อเจอท่านที่ศรัทธาบารมีหลวงปู่สอนวัดเสริงสางไม่ควรพลาดนะครับ หายากนะครับ สวยๆแบบนี้พบเจอได้น้อยมากครับ ลมดำกิ๊บเลยนะครับ ไม่ผ่านการใช้ครับ เกจิยอดนิยมนะครับ โคราช ต่อกันด้วยรูปหล่อโบราณนะครับ ก้นตอกชื่อนะครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ รูปหล่อโบราณเก่านานๆมาทีครับ สุดยอดหายากนะครับ และสวยมากครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นรูปหล่อโบราณเนื้อทองผสมครับ ได้สวยได้เก่าเดิมๆนะครับ ให้ชมเนื้อโลหะก็ชัดๆนะครับ เก่ามากๆนะครับ ได้ธรรมชาตินะครับ รูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ก้นตอกชื่อนะครับ เดิมนะครับ หายากมากนะครับ สองสี่แปดห้า ครับ ยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ หล่อเก่าสวยสมบูรณ์ครับ มาพร้อมกับหลวงพ่อจงวัดคอกหมูนะครับ หล่อโบราณนะครับ พิมพ์สมาธิครับ นานๆมาทีเช่นกันนะครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ครับ ปีเดียวกันกับองค์แรกนะครับ หลวงพ่อจงวัดคอกหมู สวยมากนะครับ องค์นี้มาออกที่กรุงเทพมหานครนะครับ วัดคอกหมูนะครับ เก่ามากนะครับ หล่อโบราณ สวยสมบูรณ์นะครับ เนื้อโลหะนะครับ เก่าๆแห้งๆธรรมชาตินะครับ หลวงพ่อจงวัดคอกหมูกรุงเทพครับ สองสี่แปดห้า สวยสมบูรณ์นะครับ ประสบการณ์สูง ต่อไปก็เป็นพระชัยวัฒน์นะครับ วัดสุทัศน์นะครับ สวยงามนะครับ อยู่ในกล่องกำมะหยี่เนื้อเงินนะครับ พระชัยวัฒน์ รุ่นนี้สร้างเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ พระดีมีอนาคตนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นพระชัยนะครับ ยกคู่นะครับ เนื้อเงินครับ หนึ่งองค์นะครับ อีกองค์น่าจะเป็นกระไหลเงินนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเงินครับ สวยมากนะครับ พระชัยวัดสุทัศน์ สวยและสมบูรณ์ครับ มาใหม่ๆนะครับ ข้างหลังมีตอกโค้ดนะครับ หล่อช่อนะครับ เนื้อเงิน สวยมากนะครับพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะครับ พอเจอท่านที่อยากได้ไปเก็บสะสมหรือไปฝากญาติผู้ใหญ่นะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ อีกองค์ก็จะเป็น องค์นี้คล้ายๆเนื้อนวะนะครับไม่ใช่เนื้อเงินนะครับองค์แรกจะเป็นเนื้อเงินครับพิมพ์เดียวกันนะครับ พระชัยวัฒน์นะครับ สวยทั้งคู่นะครับสององค์นะครับในกล่องเดียวกันนะครับ สองห้าสี่เจ็ดครับพศตรงนี้นะครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่วัดสุทัศน์ครับ ต่อไปก็ชินราชอินโดจีนนะครับสองสี่แปดห้าพิมพ์ต้อไม่มีโค้ดนะครับ เป็นพิมพ์ล่ำนะครับล่ำใหญ่สวย ต้อ ชินราชพิมพ์ต้อนะครับอินโดจีนครับรอยตะไบหยาบๆเก่าๆธรรมชาตินะครับ สองสี่แปดห้าครับไม่มีโค้ด แต่พุทธคุณสุดยอดนะครับเผื่อท่านใดอยากได้ไปใช้ไปบูชานะครับ หลวงปู่ หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับ สร้างและปลุกเสกที่วัดสุทัศน์สองสี่แปดห้าครับ เหรียญเก่ายอดนิยมนะครับของวงการนะครับ ไม่เคยเจอเลยนะครับขนาดอยู่ในพื้นที่ครับเหรียญประหลัดยมวัดไซโลงโขน อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรครับ ท่านเป็นเกจิอาจารย์ยุคเดียวกับหลวงพ่อเงินนะครับเหรียญนี้สร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ เป็นเหรียญหายากมากๆนะครับเกจิเก่าชื่อดัง ที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งประเทศนะครับพระประหลัดยม เกจิเก่าเมืองพิจิตรครับสองสี่เจ็ดหนึ่งนะครับพศตรงนี้นะครับ สุดยอดหายากนะครับ เหรียญยอดนิยมมากๆครับ เกจิเก่าชื่อดังจังหวัดพิจิตรครับ หลังยันต์อักขระนะครับหูเหรียญก็ธรรมชาติครับ พระประหลัดยมวัดไซโลงโขน ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะครับเหรียญดีประสบการณ์สูง พบเจอได้น้อยมากนะครับจำนวนการสร้างน่าจะไม่แค่ไม่กี่เหรียญนะครับ สองสี่เจ็ดหนึ่งครับ สุดยอดพระเก่าๆที่สวยหลายรายการนะครับต่อไปก็เป็นพระสมเด็จ หลวงพ่อภูวัดอินนะครับกรุงเทพมหานครครับแขนหักศอกแซยิดแขนหักศอกนะครับฐานสูง เนื้อสวยๆเอี่ยมๆแห้งๆเก่าๆ เกจิยอดนิยมนะครับหลวงพ่อภูวัดอิน ให้ชมชัดๆนะครับคราบเก่าๆเดิมๆนะครับ นานๆมาทีนะครับหายากนะครับพระสมเด็จหลวงปู่ภูครับกรุงเทพมหานคร ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับโอนไวส่งไวทุกท่านครับ พระสมเด็จหลวงปู่ภูวัดอินครับ พิมพ์แซยิดนะครับแขนหักศอก รุ่นแรกนะครับสองสี่กว่านะครับ ต่อไปก็เป็น กักไม่ขีดนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับมาใหม่ๆล่าสุดนะครับสองสี่เก้าเจ็ดกักไม่ขีดหลังสถูปครับหลังเจดีย์นะครับ สวยงามมากนะครับ เนื้อว่านกากยายักษ์มีปิดทองด้านหน้าครับ ปิดท้ายรายการนี้กันด้วยหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้เลยนะครับ เก่ามากๆนะครับและสวยสมบูรณ์ครับประสบการณ์สูง องค์นี้ไม่หนานะครับเคยได้มาแต่หนาๆนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ด พระเก่าๆบ้านๆนะครับหมอใหม่ๆล่าสุดนะครับ สนใจทักกันเข้ามานะครับสุดยอดความเก่าและสวย โดยเฉพาะพระพุทธชินราชหน้าตักห้านิ้ว รุ่นอินโดจีนนะครับวัดสุทัศน์นะครับ ผิวหิ้งนะครับบ้านๆนะครับแดงมันเทศนะครับฐานฉลุ ยอดนิยมนะครับหน้าใหญ่ๆสวยๆหน้าหวานนะครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม